สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อคืน ได้ทำของไปส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยว เช้านี้ เดี๋ยวไปซื้อของมา เพิ่ม ไปเดี๋ยวเราไป ลุยที่ตลาดสดตอนเช้ากัน ไป ตอนนี้เราก็ถึง ตลาดเช้า
มีตะเกียบกันเปล่า
เดี๋ยวเราไปเดินดูของกัน ที่ตลาด ลุยลุยลุย ไปดูกัน โอ้เมื่อคืนไปบุกบ้านหลับกันหมดเลย
ได้ยินเสียง แต่ไม่ออกมาเอง
<laughs> เหลือ
ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่
เหลือใช่เหลือ
ใช่ไหม แล้วแถมเอาช้างใส่ไว้หน้ารถเลยขี่มาถึงบ้านผู้ใหญ่จุน
เออ ลืม
แอบกินเบียร์ตอนนี้
<laughs> เออแล้วลืมเลย
เฮ้ยหน้ารถกูมีอะไรวะดังเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
<laughs> เอา
จอดรถเอาไว้ข้างทางหมาเห่าเยี่ยวเลย กลัวมันกระเด้งใส่ล้อ
เดี๋ยวซื้อของ ซื้อของก่อนแล้ว ไปตอนนี้เราก็ ทำของเสร็จแล้ว เราก็จะไปที่ มันจะมืดๆหน่อยนะ เราก็ จะไปที่ โรงพยาบาลนครปฐมก่อนเลย ให้พวกพยาบาล กะดึกรอบดึก นี่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปละ ของ150 ชุด ไปแล้วเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็ แวะมาให้พี่ร้านสัก แวะมาให้เขาหน่อย เมื่อวานเขาให้ถุงมือมา แวะเอามาให้พี่ แวะเอามาให้เอามาให้ <laughs> ครับ ครับผมนี่เพิ่งทำเสร็จเนี่ยพี่ ครับเดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลนครปฐมต่อแล้วโรงพยาบาลสามพรานครับขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวไปต่อที่ โรงพยาบาล สามพราน วันนี้ยาวๆกันต่อไป ไปกันต่อ ตอนนี้ถึงที่โรงพยาบาลนครปฐมแล้ว เดี๋ยว แจกให้รปภ.ก่อนเพราะรปภ.เขามาหาที่จอดรถให้เราเขาเลย ขอทั้งชุด เราก็ให้เขาไป ไป นี่พี่ ครับแบ่งเอาไปแบ่งกันนะพี่ <laughs> ครับครับขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวต้องไปให้โรงพยาบาลนู้นอีก วันนี้ก็ไปให้พี่อีกชุดหนึ่งก็ไปให้บางเลนกันนี่ผมทำคนเดียวเดี๋ยวกว่าจะเสร็จ แล้วมีพวกน้องให้มาช่วย ไปแล้วเดี๋ยวไปต่อให้ข้างใน เดี๋ยวไปดีกว่า ก็และ
ติดต่อใครไปหรือเปล่า
ไม่ได้ติดต่อกันเลยวันนี้ก็มีชุดหนึ่งทำที่บางเลนไปอันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จไง
อ๋อค่ะ
เราอยากให้กะกลางคืนมั่งเพราะว่า กะเช้าคงจะได้กันอย่างเดียวเยอะแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาให้กลางคืน ก็มีทั้งหมด50ห่อได้เป็นบะหมี่เอ้ยเป็นเส้นเล็กแห้ง
อ่าได้ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวรับไว้ถ่ายรูป พี่สาวเป็นสุข
เพราะว่าเดี๋ยว
พี่หนึ่งเดี๋ยวพี่ติดต่อพี่สาเขาจะให้กะ มาให้กะดึกอ่ะจะให้พี่สาจะให้ที่ไหน ถามพี่สา
ครับ พี่ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะขอบคุณมากมากอีกทีค่ะ
ไป ตอนนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งที่ เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลสามพรานต่อ เดี๋ยวลุยต่ออีก50ห่อ ที่โรงพยาบาลสามพราน เหนื่อยวันนี้บอกเลยว่าเหนื่อยเชี่ยเชี่ย แต่สนุกเชี่ยเชี่ย วิดีโอนี้คลิปนี้อาจจะ ตัดต่องงๆมากเพราะว่า รีบด้วยสลวนด้วย อะไรหลายๆอย่าง ก็ต้องเข้าใจหน่อย งั้นเดี๋ยวเรารีบเดินทางไป โรงพยาบาลสามพรานก่อนเลยดีกว่าไป ตอนนี้ก็ มาถึงโรงพยาบาลสามพรานแล้ว นะ รถพยาบาลถือไปแล้วชุดหนึ่ง ไปเดี๋ยว ไปแจกกันก่อน ครับครับ ไป ครับ
ต้องมีกล้องโรงพยาบาลถ่ายไว้ด้วยนะ
<laughs> นี่มาแจกให้กับโรงพยาบาลสามพราน โอเคเดี๋ยวไงเรารับเรื่องแจกก่อน ไปแล้วมาเจอพี่วินอยู่ แจก อ่ะพี่
ขอบคุณครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กเส้นเล็ก <laughs>
อ่ะขอหน่อย
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปกันต่อแจกต่อ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย เรียบร้อย จบหมดแล้วทั้งหมด150ห่อ เหนื่อยโคตร แล้วเดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้ ถ้าเกิดไม่ติดอะไร จะทำอีก 30-50 ห่อ ขับตะเวนแจก ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์น้ำมันได้นะ น้ำมันถูกน้ำมันถูก โอเค โอเค ขอบคุณพี่ภูมิสำหรับคลิปนี้มากนะครับ ถ้าเกิดมาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วย ขอบคุณครับ